เล่นนะคะ
ไหน
นี่ค่ะ
อะไรคะ
ของเล่นตัวเล็กๆค่ะ ของเล่นคนค่ะ
อืม
อันนี้เป็นจีน่า อันนี้เป็นพ่อ อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นของเล่นหนู อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นจีน่า อันนี้เป็นพี่เจี๊ยะ อันนี้เป็นพ่อเปิ้ม อันนี้เป็นพี่เจี๊ยะ อันนี้เป็นแม่
แล้วอีกหน้าหนึ่งคะใครคะสองคนนี้ค่ะ
และส่วนนี้เป็นจีน่า ส่วนนี้เป็นแม่ อันนี้หนูเป็นครอบครัวของพ่อกับแม่ อันนี้หนูรักกัน ครอบครัวพ่อกับแม่รักกัน แต่มันน่ารักเฉยๆ มันตัวเล็กเฉยๆแต่พ่อตัวเล็กอะไม่ แต่ถ้าพ่อตัวเล็กไม่เป็นไร เอาเถอะ ถ้าว่าตัวนี้ก็เอาเลยค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ไปลันตาเลยนะคะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ ไหนดูสิ
นี่
ครอบครัวของจีน่า ครอบครัวของจีน่ามีใครบ้างนะ
มีของเล่น มีจีน่า มีพ่อ มีพี่เกียมีแม่ และส่วนนี้เป็นจีน่าส่วนนี้เป็นแม่ค่ะ
อ๋อค่ะ
หนูรับไปฉี่ด้วยและหนูก็จะถ้าพ่อกลับมา หนูก็จะเอาให้พ่อ หนูก็จะ และหนูก็จะ ให้พ่อดูด้วย
ค่ะ
ว่าอันส่วนนี้เป็นอะไรว่าอันนี้เป็นส่วนนี้ ถ้าพ่อไม่รู้หนูก็จะสอนพ่อกับแม่ว่าอันนี้เป็นครอบครัวพ่อกับแม่
ค่ะ
กับส่วนพี่เกียกับส่วนจีน่าครอบครัวกันหมดเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นของเล่น อันนี้เป็นลากุชชี่ ของเล่นนุ่มๆ